สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟัง ไพบูลย์เสียงทอง Channel ครับผม มื้อนี้ สิมาพิสูจน์ครับร้านส้มตำหมอลำหำต่งครับ <laughs> มากับผู้จัดการกองครับผม
สวัสดีครับผม
ครับร้านนี้ขึ้นชื่อลือเสียงว่าผู้การเนาะ
ครับผม แม่นครับ
ออกข่าวหลายช่องครับ เขาเลยสิมาพิสูจน์ว่ามันแสบมันนัว มันดังมันมีพิเศษแบบไหนนะครับผม
มันตรงแท้บ่ครับ
มันตรงแท้ว่าครับผมเขาบอกท่านได้บอกว่าหมอลำหำต่งคือไหมเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ครับผม
พ่อครับพี่น้อง มาถึงแล้วที่นี่ ตำหมอลำนะครับผมเขาเข้าไปพิสูจน์กันครับเส้นครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับไอ้
นี่ครับตัวจริงเสียงจริง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เรียบร้อยแล้วครับอาจารย์ครับ
หมอลำหำต่ง
หำต่ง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 ปลาเผา
ครับผม สุระชัยใจภักดีครับผม
ของอาจารย์นี่
โอ้เดี๋ยวไปดูอาจารย์เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมวันนี้สั่งพิเศษเลยครับผมเป็นยังไง
มีวันนี้ออเดอร์มี
ปลาเผา
ปลาเผาหนึ่งชุดครับ
ปลาเผาหนึ่งชุด
ตำข้าวโพดแล้วก็ตำรวม ซุปเปอร์ขาไก่ แล้วก็ต้มแซ่บเครื่องใน
อ๋อ
ใช่รูปอาจารย์นะ
ตำรวจนี่ฮะ
แยกน้ำครับอาจารย์ครับ
บอธรรมดาครับผมมีแยกให้ด้วยฮะนี่
ยัง
แยกน้ำครับ
แยกน้ำ ครับผมครับผม
ครับผม
อันนี้คนละจานมาเนี่ย
เราเจ้าอันนี้ของอาจารย์
ครับพระเจ้าครับผม
ครับขอบคุณอาจารย์ที่มาอุดหนุนครับผม
เป็นยังไงคือขึ้นซื้อหรือเสียงยังไงเลยไม่ได้ดังของไลฟ์ช่อง ครับผม
โอ้ย นี่ก็จะที่ครับอาจารย์ หาความเป็นเอกลักษณ์ครับหาความเป็นตัวของตัวเอง
ครับผม เมนูเด็ดๆเป็นไหนมีอะไรนะเดี๋ยวเขาขอดูเมนูกันด้วยกัน
นี่ ทะเลรวมครับทะเลรวมครับข้างหน้ามีครับอาจารย์ครับ
อ๋อ
ข้างหน้ามีครับผม
ครับพี่น้องครับผม มาเลยฮะ ตำกุ้งสด ตำสายบัวกุ้งสดมาแต่แซ่บเลย
ผมลูกที่ใช้บัวเหมือนครับผม
ตำทะเลล้วนครับพี่น้องตำหมูยอตำข้าวโพดหมูยอครับผม ตำหอยแครงครับผู้จัดการมา โอเคตำหอยแครงกุ้งสด
หำต่งปลาเผาหำต่งปลาเผาตำหำต่งนี่วะ
ตำเล็บมือนาง ตำสบายนาง ตำปูปลาร้าตำเล้าตำทั่วตำแตง สุดยอดตำครับ
กินครึ่งก่อนเดี๋ยวบ่
ตำไส้หอยนางรมเพิ่มอีกนะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวขอไปเบิ่ง บรรยากาศในร้านอยู่ไหมครับผม โอ้ย ร้านแซ่บเลย สุดยอดเลย ออกแบบดี ร้านตั้งอยู่ ตรงนี้ครับ บ้านนี้ก่อนเดี๋ยวต้องไปถาม บ้านซองนางใหญ่
ซองครับบันซองออกทางออกไปร้อยเอ็ด
บ้านซองหนาวแถวโรงเรียนบ้านซองนางใหญ่ครับผม ทางไปร้อยเอ็ดนะครับผม ไปใกล้ชิดกับหมอลำตรงนี้นะ ครับ
เดี๋ยวนึงครับ
ซอยกันอยู่คนเนี่ยสามคน
สามคนครับผม
อ๋อครับ
ทั้งสองอย่างบ่
ครับใส่บ่ได้หำต่ง
นี่ข้าวหำต่งครับ
พวกคุณเลยครับผม
ตรงถูกต้องอาจารย์ครับ
ครับอันนี้เมนูยังไง
อันนี้ตำข้าวโพดหมูยอครับอาจารย์
ครับผม
ข้าวโพด
โอ้โหหมูยอ
ข้าวโพดหมูยอกำลังตำอยู่
อันนี้ตำอะไรตำข้าวโพดหมูยอ ครับพี่น้องครับนี่คือตัวจริงเสียงจริง
ครับ
สวัสดี FC ใช่ไหม
สวัสดีพี่น้อง FC ครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์ที่มายามครับ
มาเยี่ยมมายามครับ
มาเยี่ยมยาม
ครับ
ให้กำลังใจครับ
ในช่วงสถานการณ์โควิดครับ
ครับผม
ก็นี่พิชิตวิกฤตได้นะครับผมก็คือสุระชัยใจภักดีนะครับผมเบิ่งเมนูสดๆเลย
ครับ ครับผม
ตำเองเลยตอนนี้
แม่นครับอาจารย์ครับ มีหลายเมนูครับ
ครับผม
ครับทีนี้อันนี้เครื่องตำป่าครับตัวนั้นครับ
โอ้เครื่องแกงเต็มถัง
ครับ นี่เป็นเครื่องตำทะเล
ครับ เอกลักษณ์คือเนี่ยครับ
ครับผม
หมอลำก็ต้องใช้ชุดหมอลำอย่างนั้นครับ
แม่นครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับผม
หำนี่ใส่ยามใดหำ
หำนี่บ่ทันใส่ครับ
หำเราใส่ได้เหรอ เรา
อันนี้ตำข้าวโพดหมูยอครับ ข้าวโพดเขาต้มเองครับ มันจั่งหวานครับ
อากาศเย็นมากครับ ไม่ธรรมดา
ครับผม อาจารย์ครับ มาหมู่บ้านบ่ได้กินครับ หมู่บ้านได้ไปเก็บเห็ดครับ ครับผม
เดี๋ยวรออีกคนนึงครับ สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด ครับผม นี่ เดี๋ยวครับ
ก็ต้องลีลาครับ สับปรุงครับ
เมนูข้าวโพดหมูยอครับ
คนเขาปาดมาแล้ว เดี๋ยวนี้คนเขาปาดแล้ว
ขอบคุณนะครับ
ครับผม กลับมาแสดงความยินดีครับ สุระชัย ใจภักดีครับผม ชื่อร้าน
ครับ ตำหมอลำหำต่งครับอาจารย์ครับ
ร้านตำหมอลำหำต่งครับ ตั้งอยู่ไสครับผม
ตั้งอยู่ตลาดชุมชนอุทัยทิศครับ หรือว่าเอิ้นง่ายๆก็ตลาดน้อยบ้านนางใยครับ ตลาดน้อยบ้านนางใย
ครับ
วันนี้ดีใจหลายครับ อาจารย์มาเยี่ยมยาม มาแหกมาให้ลูกศิษย์
ครับ
นะครับ วันนี้เป็น เอิ้นว่า ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเฮียนเนาะ อาจารย์มาแหกหมานครับผม
FC อาจารย์เป็น FC สุระชัยในส่วนนี้
ครับ
จะสั่งไปกินที่บ้านหลายรอบแล้วนะครับประทับใจครับผมประทับใจแต่คือหม้อร้านมันนี่เป็นครั้งแรก
ครับผม ครับอาจารย์ครับ
ก็มาให้กำลังใจน้ำเลยกะเห็นโด่งดังออกทีวีออกข่าวหลายช่องเนาะ
อ๋อครับ เขาจะเห็นแปลกแล้วมั้งครับอาจารย์ครับ
ครับ
สร้างความเป็นเอกลักษณ์ครับอาจารย์ครับเพราะเขาเป็นหมอลำนะครับ
ครับผม ครับ
ก็เลย
ก็ดีใจชื่นชมใส่ชุดทั้งสิ้นตลอดว่าเลย
แม่นครับอาจารย์ครับ ทีนี้ถอดแน่แต่ย่ำห่อนครับ <laughs> ก็ลูกค้าที่จำได้ครับอาจารย์ครับ
ลูกค้าจำได้
ไอ้นี่ไอ้ลูกค้าบริจำได้
ครับ
มาหันกับลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าที่วนเวียนมาอยู่นี่ตลอดครับ คือเบนมือสองมือกับมาเก่าครับ
สุดยอดเลยครับ
จะมีลูกค้าประจำ
คือว่าลูกค้าก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
แน่นๆครับผมดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ แม่นๆครับ เห็นพี่น้องติดตามทั้งช่องข่าวหลายๆช่องครับมีเมนูเด็ดๆอย่างไรครับเนาะ
ครับ เมนูเด็ดนะครับเมนูเด็ดที่ลูกค้ามักสั่งเนาะอาจารย์เนาะครับจะมี ตำทะเลรวม ตำทะเลรวมแล้วก็ตำเกาเหลาคือตำเกาเหลานี่ จะคล้ายๆกับตำทะเลรวมครับจะใส่ผ้าคีริ้วใส่ทุกอย่างที่มีครับใส่หอยใส่อย่างทุกอย่างครับแต่ว่าขันตำทะเลรวมก็จะเป็น
อืม ครับ
จะมีใส่หมูยอใส่ กุ้งใส่หอยใส่ปลาหมึกครับอันนี้คือตำทะเลรวม
เราสามารถส่งฮอดบ้านในระยะไกลๆสักไหน
ส่งนี่ประมาณ 3-5 กิโลเมตรครับ
ครับผม
ถ้าเกิน
ครับ
3-5 กิโลเมตรนี่เขาได้คิดค่าส่ง10
อ๋อครับครับ
ถึง 20 บาท ก็ถือว่าเป็นค่าน้ำมันครับ
มีเพจมีเฟซสามารถเข้าไปเบิ่งเมนูได้บ่
เพจตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่ครับแต่ว่าก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้เพจ
เฟซบุ๊กสุรชัยกันเลยเนาะ
ครับเพจตำหมอลำหำต่ง นะครับ
ครับผม
ตอนนี้คันลงเมนูอยู่ครับอาจารย์ครับกำ
อ๋อ
ลัง
ครับ
สร้างเพจกำลังสร้าง หลายๆอย่างถ่ายรูปลง
กำลังลงรายละเอียดเนาะ
แม่นๆครับผม
ถ้าเจอพี่น้องอยากโทรมาสั่งก่อนโทรมาในเบอร์ไหนครับ
ครับ080ครับ807 5965นะครับ
ครับผม
080 807 5965ครับเบอร์โทรผมโดยตรงครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับเบอร์โทรหมอลำหำต่งโดยตรงครับเดี๋ยวเขาขึ้นหน้าจอให้ครับผม
แม่นๆครับ ครับผม
อันนี้เด้ทีมงานอยู่ไหนนี่
อันนี้ ทีมงาน
ทีมงาน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พระเอกยูทูบ
สวัสดีครับ
อันนี้เรียนเป็นตัวตลกครับนายห้อยเทนคนบันเทิง
ไม่ค่อยเกณฑ์นี่อีกหนึ่งท่าน
อันนี้
ก่อนไว้
ผู้จัดการส่วนตัวครับผู้เก็บของ
ผู้การส่วนตัวครับผม
แม่ครับย่ำไปลองไปร่ำเก็บชุดเก็บยังไงล่ะครับนี่น้องหำน้องหำ
น้องหำ
แม่ครับหมอลำหำตรง
โอ้
หำอันนี้ตรงครับ
หมอลำหำอันนี้ตรงครับผม
แมนครับผม
อ๋อเป็นซื้อร่วมกันครับ
คือร่วมกันครับ
หมอลำคนนี้ซื้อหำคนนี้ซื้อตรงครับผมหมอลำหำต่งครับพี่น้อง
แมนครับ
ครับผมนะดีใจครับอาจารย์เกิดขอ ให้กิจการรุ่งเรืองนะครับผมครับลูกค้าหลายๆหลายๆเด้อครับผม
ครับครับ ผม
พี่น้องที่รักครับยุคไกลยุคไกลไปเวียนมาได้นะครับ
ครับ
ทางออกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอยู่ตลาดชุมชน
อุทัยทิศ
อุทัยทิศนะครับบ้านสองนางใหญ่เนาะนะครับ
ครับ ครับผม
รับรองแซ่บนัวนะครับผมไพบูลย์
ครับ
เสียงทองการันตีครับ
ครับขอบคุณคร
ครับผมั
บ
ขอบคุณคร
ขอบคุณผู้จัดการด้วยคัรับ
บ
ครับขอบคุณผู้การครับคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะมีโอกาสสิแวะเวียนมาเยี่ยมยามไหม
ครับผม ครับครับอาจารย์ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ